สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับครูเต้ยนะครับจะมีท่าวอร์มร่างกายนะครับ แล้วก็การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ท่าที่หนึ่ง ท่าหมุนหัวไหล่นะครับหมุนหัวไหล่ไปหน้าสิบครั้งและหลังสิบครั้งนะครับ ท่าที่สองนะครับจะเป็นท่าบิดลำตัวนะครับ ก็คือให้พวกเรากางแขนออกมานะครับ แล้วบิดไปทางซ้ายสิบครั้งขวาสิบครั้ง ท่าที่สามนะครับจะเป็นท่าไฮนี่ก็คือยกเข่าสลับนั่นเองนะครับ ซ้ายสิบครั้งขวาสิบครั้งสลับกันนะครับ ท่าที่สี่นะครับจะเป็นท่ากระโดดตบนะครับให้พวกเรากระโดดตบยี่สิบครั้งนะครับ และท่าสุดท้ายนะครับท่าที่ห้านะครับคือ running อยู่กับที่นะครับคือให้พวกเราวิ่งอยู่กับที่นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบวินะครับ ครับท่าที่หนึ่งนะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับหรือว่าเอวนะครับโดยการใช้มือประสานขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วให้นักเรียน บิดไปทางขวานะครับ นะค้างไว้สิบวินาทีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรียนสลับไปทางซ้ายนะครับค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ห้าถึงสิบวินาทีนะครับ นะครับต่อไปนะครับเป็นท่าที่สองคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะก็คือให้พวกเราก้ม เอามือแตะปลายเท้านะครับถ้าคนไหนแตะไม่ถึงนะครับให้แตะที่ข้อเท้าก็ได้นะครับนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นท่าที่สามครับท่าที่สามจะเป็นการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับโดยการก้มเหมือนเดิมนะครับ ยืดขา ขาข้างไหนก็ได้ออกมาก่อนนะครับแล้วขายืดเหยียดตรงนะครับเอามือแตะปลายเท้านะครับ เสร็จแล้วให้พวกเราสลับข้างนะครับเป็นข้างขวานะครับ อ่าท่าที่สี่จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขานะครับ ก็คือนะครับให้พวกเรานะครับ อ่ายืนยืนนะครับยกขาข้างหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้ว อ่ามือนะครับจับปลายเท้านะครับ แล้วดึงเข้าหาลำตัวนะครับ โดยขาข้างที่ถูกยืดนะครับ จะรู้สึกตึงนะครับ และเหยียดตรงลงไปนะครับ ค้างไว้ สิบ ถึง สิบห้า วินาทีนะครับ เสร็จแล้วสลับข้างนะครับ ครับท่าสุดท้ายนะครับท่าที่ห้านะครับก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณก้นของเรานั่นเองนะครับนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณก้นครับก็คือให้พวกเรานะครับ ยกขาขึ้นมานะครับ เหมือน ขานั่งขัดสมาธิเลยนะครับ การจับก็คือมือข้างหนึ่งจับหัวเข่ามือข้างหนึ่งจับข้อเท้าแล้วดึงขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มือข้างหนึ่งจับหัวเข่ามือข้างหนึ่งจับข้อเท้านะครับ แล้วดึงขึ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นการ วอร์มร่างกายและการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ อย่างละห้าท่าง่ายๆทำเองได้อยู่ที่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ